ตอนนี้นะครับ ไก่นะครับ ชื่อดำเหมือนกันนะครับ ชื่อเหมือนแมวผมนะ อายุสิบปีนะประมาณนะ เป็นเพื่อนเสียแจ้นะ กำลังจะตายครับ แต่เขาก็ ตายแบบมีความสุขนะ จริงๆผมไม่รู้หรอกใครจะสุขจะทุกข์นะ แต่ว่า ผมก็ดูแลเขาอย่างดีที่สุดนะ ใครมาเป็น สัตว์เลี้ยงใน ใต้ร่ม โพของผมนะ ผมก็ เต็มที่อะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะ เอาไอ้ดำ ผมก็ให้ข้าวมันนะ แต่มันก็กินไม่ได้แล้วแหละ เหมือนคนป่วยเนาะสุดท้ายเนาะ ดูเขาดูเราก็สะท้อนตัวเองนะ เออ ไปดีนะ เดี๋ยวผมจะ ท่องปฏิจจสมุปบาทให้เขาสามรอบครับ อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสานิโรธาอิทังนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสานิโรธาอิทังนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสานิโรธาอิทังนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เดี๋ยวผมจะเอา โทรศัพท์มือถือนะครับ มาเปิด YouTube นะครับ ช่องพุทธวจนะเรียลของวัดนาป่าพงนะครับ ให้ไก่ตัวนี้แหละ เพราะว่า ถ้าเขาได้สดับนะครับ พระสูตรนะครับ ก่อนตายนะ ถือว่าเป็น ผู้มีบุญญาธิการเลยเนาะเดี๋ยวเอามือถือมาเปิดให้นะ เอง มาจากดินก็ไปสู่ดินเนาะเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึง เออ นี่นะ จะเป็นแบบ ละสังโยชน์นะ เป็นแบบ playlist นะครับ ก็เล่นไปจนจบนะ
ที่พักราคาประหยัด เดี่ยวท่องเที่ยวราคาประหยัด เที่ยวบินราคาประหยัด และอื่นๆอีกมากมาย
อโกด้า
จองถูกกว่า จอง
ไม่ฟัง
พุทธวจนะ ชุด สังโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นสังโยชน์อื่น แม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกสังโยชน์ผูกมัดแล้ว ย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไป ตลอดกาลยืดยาวนาน เหมือนอย่างสังโยชน์ คือตัณหานี้เลย ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่ถูกสังโยชน์ คือตัณหาผูกมัดแล้ว
ไอ้ดำ โอเคนะเดี๋ยวผมไป
ย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไป
ล้างจานให้อาหารสัตว์ก่อนนะ
ตลอดกาลยืดยาวนาน เสริฐ สงบ ไม่มีบทอื่นยิ่งกว่า
ประมาณหกโมงเช้า
นี้แหละ คือ ความรู้เหตุเกิด
สิบนาทีนะ ป้าดำไปแล้วครับ
ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย
อันนี้ศาลป้าดำนะ
โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้น
โอเคป้าดำ
แห่งผัสสายตนะทั้งหก
ไปสู่สุคติครับ
ตามความเป็นจริง แล้วหลุดพ้นได้ด้วยไม่ถือมั่น
เฮ้ยเดี๋ยว ไปไปเชิญดำมาร่วมงานงานด้วยแป๊บนึง
สามอย่างอะไรบ้าง
ดำมาร่วมงานด้วยครับ
คือ
ไอ้ลองก็มา
ภิกขุทั้งหลาย
หาดำมาร่วมงาน
ความพอใจย่อมเกิด เพราะปรารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด